บ เดี๋ยวผมสิงห์สโรงศิษย์นายกอนงค์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเกียรติเพชรครับ
ตอนนี้มาอยู่ที่เกียรติเพชรมาอยู่ที่นี่กี่ไฟแล้วเนี่ย
โอ้สี่ไฟต์แล้วครับ
สี่ไฟแล้วเนาะแล้วอยู่นี่มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรา
ก็มีเยอะครับพี่วันชัยน้อยครับ
เราเพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้าได้
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดได้ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
จังหวะฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับไผ่ทองไผ่สีทองเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลยครั้งแรกได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ไม่เคย ก็ดูมา
เขามวยสไตล์อะไร
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ต่อยที่อ้อมน้อยครับ
ออมน้อยวันนั้นต่อยกับใคร
เพชรแสงทองครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะนอกยกแรกเลยครับ
ชนะน็อกยกหนึ่งเลยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามปล่อยไปต่อยดิ
ต่อย
วันนี้ร้อยสิบเจ็ดเวทเราไหมร้อยสิบเจ็ดเนี่ย
เกิน
อ่าเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินจุดหนึ่ง
จุดหนึ่งแต่ทำไมมันนานวันนี้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้เป็นไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สี่โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
โอ้ร้อยได้ครับ
หลักร้อยบวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนอุบลติดตามผมด้วยครับเดี๋ยวเต็มที่ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกลับบ้านนะวันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องห้าด้วยอ่ะขอให้โชคดีครับไป